สวัสดีครับ ผมคำภา พาโชคนะครับเนาะ ก็ได้มาที่วัดคำชนนะครับเนาะ หรือคำชะโนดสองครับ พามาเบิ่งบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ วัน หวยออกนะครับเนาะ เงียบบ่มี เบิ่งบรรยากาศครับ ก็มี ผู้มากราบมาไหว้อยู่ครับ อืมครับ
คุณนายสบายดีป่ะ
จ้ะ
อ๋อสวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้มือหวยออกพอดีเนาะได้ตัวดีบ่เนาะ โอเคจ้ะ
ที่จะตัวที่มัก
อ๋อมีแต่ตัวที่มากมากตัวใดเนาะ
ต้อง
มักสองหา
โอ้มักมักสองหานะครับเนาะ
มักสองหาเนาะ
ตัวที่มักขึ้นมักสองหานะครับเนาะ
จะมีบ่แม่ เพราะมัน คนมันลม
อ๋อ อันนี้มื้อนี้ย่านจริงเนาะ อ๋อแม่นจริงหลาย
เมื่อนั้นเลือดเต็มขาหรือมีแค่จะเขียน
อืม
อ๋อ
ครับแม่นบ่บ่มีปิงจักตัวดอกมื้อนั้น
แม่นคือว่าสิลงน้ำมายังนอนหนูลงน้ำมาหนู
แม่ยังก็จุดธูป
อ๋อ
ก็เลยบ่ลงหนูย้าน
ปู่ย่ารักษา
อันให้ถามแหน่มื้อนั้นมามาแต่ทางไหนล่ะ
อ๋อครับ
จื่อบ่ได้
โอ้จื่อบ่ได้เนาะ
ชื่อบ่ได้แน่เนาะครับเนาะ
อ๋อบ่รู้สึกตัว
อ๋อ
จื่อได้แต่ตอนว่า สิเข้ามานี่ล่ะ
จ้ะ
อ๋อครับ
คิดอยู่ว่าสภาพนั้นเขามาเพิ่นก็สิบ่ให้เขามาเลยขอ
ครับ
ขอปู่กับย่ารักษาอย่าให้คนเห็นเด้อเขามากินน้ำซื่อ
อ๋อ
อ๋อเขามากินน้ำซื่อ
หิวน้ำ
ของ
ๆอ๋อหิวน้ำเขามากินน้ำ
อืม
อ๋อครับ
จุดธูปยุงไล่ไล่ยุงซื่อ
อ๋อครับ
อ๋อครับผม
ขอบคุณด้วยจ้า
ครับผมเช่นกันครับขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
โชคดีโชคดีเด้อ
ขอบคุณด้วยจ้าเมื่อไหร่ที่โทรติดต่ออยาก
ครับ ครับ
ถือเลขเรื่อยๆได้จ้ะ
คร
ผมัสาธุครับผม
บผมสาธุ
น้องอวยพรให้มาขอบคุณหลายๆที่ติดต่อยากให้ว่าซั่นครับพี่น้อง
อ่าครับผม
นี่ลายังไม่เลิกใส่คืออะไร
อืมครับผมโอ้อยากได้จังซี่ติ
โอ้
โอ
อยากใส่จังซี่
้
โอ้เพิ่นอยากใส่จั่งซี้อ๋อครับ
โอ้อยากได้จังซี่ โอ้ครับบ่ยากครับผมมีขายอยู่
อืม
ไปไปเมื่อ
เดี๋ยวโชคมันก่อน
ครับส่งมันบ่ยากดอกครับเนาะ
เนาะส่งมา
สิบแปดล้าน
เออจากสิบแปด
เอาสาธุโอ้เพิ่นอวยพรให้สิบแปดล้านเลย
โชคมัน
น้องน้องเฮาซื้อหยังก็คือซื้อเล่นก็ได้ครับเพราะว่า
พี่แต้ว
เราซื้อแต้ว
อ๋อน้อง
ลินเดอร์
ฮะซื้อหยังก่อนล่ะ
หลิน
เอิ้นน้องเจหลิน
อ๋อ อ๋อ
โอ้ลิ้นอ๋อน้องลิ้นครับผม
น้องหลิน
น้องสาวน้องหน้าลูกลูกใหญ่ หลานหลานเป็นเจ้าหน้าลิ้นหน้าลิ้น
อ๋อ
ขอบคุณหลายๆเด้อที่ดูแลลูกให้ก็ได้
ครับผมครับยินดีครับผม
ครับ
ขอบคุณหลายๆ
ตัวใดเนาะผู้ไร
ครับ
มีเด็กกว่าเนาะ
นี่ละเอาน้ำน้องลิ้นนี่ละสองหานี่ละ
ครับ ครับ
แม่นสุดยอดแล้วอยู่นี่มือนะเพิ่นเขียนเก้าเก้าก็เก้าแปด
เอาค่ะเทียบว่า
น้องเขียนเก้า
แม่น
มีไผ
เก้า
แม่นบ่ล่ะ
แล้วล่ะ
ก็เก้าแปด
มันเป็นเพิ่นสั่นบ่ล่ะ
ยังอยู่
อืม
มักคือบ่รู้
มากเลขแปด
เลือดออกบ่
โอ้ว่าจ้ะอันนี้มันเป็น
อ๋อนึกว่าเลือด
อืมครับ
นั่นเลือด
อ๋อครับ
น้องน้องลิ้นในห้องเนี่ยอายุจักปีแล้วนะ
สามสิบสี่
อ๋อสามสิบเนาะครับผม
สามสิบปีนะครับเนาะ
ครับ ตอนนี้คนรู้จักหลายเลยที่น้องลิ้น
คอมเมนต์อยู่
เออเออครับผม
เป็นทั้งบุญนี่เนาะคือ
คนรู้จักหลายหลาย
เพื่อนบอกว่า
คือก็ได้
ยาก็อ้วนเดี๋ยว
แก็บตัวเดียวว่าแต่
คนหรือเปล่า
แต่ว่าสิรักมากบ่อยผู้เห็นกันยังมี
ยางวด
บ่
เออ
ผู้เห็น
ว่าสิรักมากอยู่
ครับผม อืม
เงียบไปว่าสั่นไปเงียบเดี๋ยวจังว่าดิ
อ๋อครับ
เงียบไปเพิ่น
เคยอัน เคยเอาอันไอ้ไข่พ่อเคยเอาไอ้ไข่มันมาถวายอาจารย์เอก
แม่น ก่อนหน้านี้นั่นน่ะมา
ก่อนที่
เอาองค์ปู่กับหยังมาถวายองค์ปู่กับองค์ย่ากับไอ้ไข่มาถวายอยู่นี่ตอนนั้นถึงเลขตลอดเลย
หลวงปู่มาถวาย
ครับผมครับ
อ๋อครับ
เพราะว่าอันเอาเพิ่นมาขึ้นไว้บ้าง
อันพานที่มาถวายเมื่อสักครู่นี้เฮ็ดเองบ่ครับหรือซื้อ
ชื่ออยู่ข้างหน้าจ้ะบูชาเอา
อ๋อซื้ออยู่ทางหน้านี่
อ๋อ
น้ำยาบูชาน้ำยา
อ๋อบูชาน้ำยาทางหน้านี่อ๋อครับผมงามดี
อ๋อ ครับ
ครับผม
งามอยู่นะ
ครับ
แต่ก่อนเอาไอ้ไข่มามาถวายอาจารย์เอกเพราะว่า
อันนี้ อันนั้นอันนั้น
อ๋อครับ
เอาไอ้ไข่เพิ่นอูซ่ามากแต่อันวัดเนี่ยงวัด เจดีย์
อ๋อวัดเจดีย์
ครับผม
ก็เลยเอามาให้
ไอ้วัดไอ้ไข่
ไข่ได้ว่าไอ้ไข่
ของคนเขา
ครับผม
ที่บ่สมควรที่อยู่บ้านพอได้วางที่
แต่ว่าก่อน ก่อนที่สิเกิดเรื่องตากระตุกขางขวาสามมือสอนนี่เป็นผู้หญิงเอง
อ๋อ
โอ้มีเสียงผู้หญิงเอิ้นตาสะเมนเนาะตากระตุกเนาะ
ตากระตุก
เออมีเสียงผู้หญิงเอิ้นเสียงเสียงผู้เฒ่าหรือเสียงผู้สาวครับ
สามมือ
เสียงคือแม่เนี่ยนึกว่าแม่แม่เมื่อนั้นแม่จำศีลอยู่
อ๋อเสียงขึ้นมาอ๋อ อืมครับ
อ๋อครับ
บัดนี้พ่อว่าสิกำลังสิไปวัด
อืมครับ
อ๋อครับ
แล้วบัดนี้ได้ยินเสียงผู้หญิงมาปลุกกูตื่นไปวัดเกือบบ่ทันพ่อ
อ๋ออ๋อครับ
พ่อยังข่อยเลย
อ๋อ ครับ
พามันลูกไปแล้ว
โอ้เสียงผู้หญิงปลุกมาวัดก็เลยมานี่เนาะ
แม่น
โอ้เป็นบุญครับ
อ๋อเป็นบุญเนาะ
อันบ่คิดว่าบ่แม่นดอกเพิ่นรักษาซื่อ
อืมครับ
อ๋อ
มัน
เพิ่น
ครับผม
ไปวัดไม่ถูก
เพิ่นรักษา
ครับ
อืม
ผมผู้ยิ่งผู้เฒ่าว่าซั่น
มักไปวัดไปวัดซุมื้อ
ครับผมโอ้สาธุครับผม
มียามใดก็ไปแต่วัด
ครับ
แต่ว่าถึงมาวัดนี่ครั้งแรก
<laughs> อ๋อ
โอ้ครับเมื่อนั้นคือครั้งแรกบ่ครับ
วัดที่ข่อยนอน จ้า
อ๋อ
ครับผม
ครั้งแรกที่มาวัดนี่หิวน้ำ
เอ่อครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่สองเนาะ
อ่า
เอาครั้งนี้อันตะกี้มาดูอยู่
อ๋อครับผม
แต่ว่า มาแบบดีๆ
โอ
ช่วงเข้าพรร้ษา
อ๋อ
ครับ ครั้ง
มา
ช่วงเข้าพรรษา
มาแบบดีๆ
มาครั้งนี้หิวน้ำบ่ครับ
นี่ก็หิวอยู่แต่อยากอายเลยบ่กิน
เออ เออ
อ๋อครับ
อย่างคนซ่อม
เออย่างคนซ้ำเนาะ
อยากคนซ่อมอ๋อ
คือว่ากินล่ะ
กดดันด้วยให้เลขไปจังไหนพูดชื่อบ่ได้ย่านบ่
อืม อืมครับ
เอ้าแม่ว่า
ออก
เออครับ
เตรียมเบิด
อ่า
ผมโอ้จะออกแล้วเนาะ
กันนี่ซื้อก็บ่ได้
อ่
อืม
บ่
ออกโลด
า
ได้เด้
บ่บ่ได้เต็มแล้ว
ออกแน่
คันมันโอนก็บ่ได้
ครับ
ครับบ่ได้
อ๋อแม่นอยู่ครับมันเต็มเนาะ
ให้อยากให้คืออยากให้ช่วยกันมาอั่น
สั่งเนาะ
สร้างวัดที่นี่ให้คน
โอ้ครับผม
แต่
รู้จัก
เป็นบุญ
ว่างวดอันที่แล้วหันอันตัวใดก็แต้วที่ว่าอันกระต่ายคาบหันสามตัวหั่น
สามสี่
อ๋อ
เออมีเส้นได้นี่ถึง
สี่แปดสาม
อ๋
เลข
ครับโอ้
ก่อนกระต่าย
กระต่ายเขา
อครับ
กระต่ายหน่อย
เลยถือ
เนี่ย
อยู่เฮียน
ครับ
ก็คือเรียกกระต่ายหน่อย
ถือทุกหมองซื้อหยังก็ถือถือทั้งลอตเตอรี่ทั้งหยังถือ
งวด แปดแปด
อ๋อครับ
เนี่ยคลิปคลิป
อ๋อครับ
แปดยังก็เมื่อกี้แปดสาม
นี้อยู่บ่อ่อนเพิ่นเบิ่ง
คลิปนี้เลยเด้
อ่ะเนาะ
สี่แปดสาม
อ๋
อืมครับผม
ได้ได้สี่แปดสาม
อ
ตายมึน
ลอตเตอรี่
กระต่ายคาบให้
ตายมึนตัวนั้น
ลุง
ครับ
ลุงลุงคนที่นั้นเพิ่นอยู่เมืองเลยเพิ่นจะเพิ่นเพิ่นน่ะมาหยิบลอตเตอรี่ให้หยิบให้ยามใดถูกยามนั้น
ครับ อืม
อ๋อ
แล้วเพิ่
ครับ
ครับ
นน่ะหยิบให้สี่แปดสามไป
ครับ
ครับผม
รู้จักกันโดยบังเอิญเพราะว่านี่ไปวัดทุกมื้อจ้ะ
ครับผม
อ๋อครับ
แล้วพอไปแล้วแล้วเบอร์โทรเพิ่นให้ทิ้งไว้ก็สี่แปดสาม
ครับ
วันนี้ก็ตามมาจับให้ก็สี่แปดสาม
อืม ครับ
อ๋อครับผม
สิให้เบิ่งคลิปเบิ่งบ่
เออเมืองอยู่ครับผมครับ
ครับผมครับ
แต่ว่าอย่าหัวเราะเด้อ
เออ บ่ดอกบ่หัวเราะดอกครับ
ครับ
คลิปตอนมันผ่านมาแล้วอันที่แปดสามน่ะ
เอ้ามื้อนั้นบ่แม่นเครื่องนี้บ่แม่นบ่คือคนละเครื่อง
เครื่องนี้จ้ะแต่ว่าใส่เคส
เครื่องนี้บ่ อ๋อมื้อนั้นใส่เคส
อ๋อใส่เครียดนะครับ
โอ้ขอบคุณอย่างนี้หลาย
ครับ ครับครับ
หลายพระโสหลายเด้อที่
ยินดีครับผม
สิเปิดคลิป
ครับ
ดูแลลูกให้
กระต่ายให้เบิ่ง
ครับผม
มื้อนั้นบ่มัน
ก็คิดว่ามันสิหาว่าเห็นพุ่นละหมดละ
เพราะว่าเอฟ ซีก็อยากให้ติดตามให้อยู่น้องว่าอยู่ไสก็เลยบ่รู้เนาะ
แม่น
ครับ
พอนี่ก็มาเห็นกันอีกก็โอ้ตื่นเต้นครับผม
นี่ลายอยู่คุ้มใกล้ๆทั้งวัดศรีพันเมืองนี่ล่ะ
ยินดีหลายบุญหลายยังว่า
ครับผม
ครับ
มันนอกจาก
เอาเนี่ย
ครับผม ครับ
อันนี้นี่นี่
น่าจะมา
ครับ
เฮ็ดผู้เดียวอยู่บ้านก็เล็กออก
ครับ
กระต่ายขี้ดื้อชื่อว่าซันเดย์
อืม ครับ
มาใบ้หวยกัน
อืม
ครับ อืม
อ๋อ
วันนี้
ครับ
วันนี้วันนี้
วันนี้บ่ให้จับ
อืม ครับ
วันนี้
อืม ครับ
ทำใบไหนใบไหน
มักเฮ็ดอยู่ผู้เดียว
วันที่หนึ่งตุลา
อืม ครับ
เลือกมา
ครับ
วันหันเพิ่นก็ได้น้ำกระต่ายเพิ่นน่ะ
เอ้ยกินมาได้ อันนี้แหละ
อืม ครับ
เอาหนึ่งเดี๋ยวค่อยเปิดอันที่สอง
ครับ
มันย้อนแสงบ่
ครับ
อันนี้วะอันนี้วะ เอ้ยพอแล้วครบสามใบแล้ว
ครับ อันนี้คืองวดใดครับเนี่ยงวด
งวดที่แล้ว
งวดที่แล้ว
อ๋อ
ที่
อ๋อ
งวดที่แล้ว
ผ่านมาแล้วล่ะ
ให้เบิ่งมันตรงแรง
ใบแรก
ครับ
โอ้
เลขสี่
อืม ครับ
ตรงกันทุกอย่างก็เลยซื้อ
แปดเอา
ครับ อืม
ถือตรงแถวนี้
อืม ครับ
แถวที่สองยังมาสองใบ
ครับ
เลขยังมาสามว้ายกูคือซื้อมึงติจูสี่แปดสามสามเจ็ดสี่ว้ายฉันดีเขาเรียกกูเลยซื้อมือนี่ละมึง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 
ไปไปได้สามใบ
อืม ครับผม
ถือวันนี้ละ
ที่ที่แปดสามได้สามใบ
เออครับผม
ครับ
ได้ลอตเตอรี่พร้อมได้ได้นี่
ครับอืม
ยัง
ครับผมครับ
อ๋อ
ขอบคุณหลายๆที่ให้เมืองเนาะ
เพิ่นเป็นคนซื้อ
ครับ
ครับผมเยี่ยมเยี่ยม
หลายเพิ่นซื้อหลาย
ครับท่านขอบคุณหลายๆเด้
ครับผม ครับ ครับผม
อ
เช่นกันครับผม
ครับผม
ครับ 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 สวัสดีครับ
อ่าถือขอเป็นจังบุญเนาะ
ครับเดี๋ยวผมจะย่างไปส่งฮอดรถพุ่นล่ะ
ครับ
เอารถหยังมาล่ะนี่
โชคนั้นเนาะ
ฝากช่องให้ด้วยอันนี้ผมก็คำภาพาโชค
เออครับผม
ครับครับ
คือกันครับ
ครับผม
อันช่องไหนก็ค่ะ
คำภา พาโชคครับ
คำผ้า
ครับ
ครับ
ขอให้ช่องดังๆ
คำภาพาโชค
เห็น
เด้อ
เห็น
ครับ
สาธุโอ้
นางตะบุญพลานี่ละ
เออครับผม
สายส่องดัง
ถือในเนาะเนาะโอ้
ครับผม
ให้
ยดีเนาะ
แม่น
อยู่อั่นควบคู่
สิได้มา
เพราะว่าบ่เห็นหน้าจักเทื่อบุญพลา
กันไปกับวัดขอให้ วัดเจริญ
ครับผม
เขาแต่เห็นมื้อนี้ล่ะ
เจริญขึ้นไปเรื่อยๆมีแต่คนมา
ครับ
เอามื้อนั้นก็เบิ่งบ่ชัดนะมันยาก
สร้างมาเฮ็ดบุญนำแหน่เด้อจ้ะ
ครับ
เอ้าข่อยเฝ้าน้ำหลานข่อยบ่ได้สนใจว่าเพิ่นสิถ่ายอีหยังเลย
เห็น ติดตามช่องอยู่แต่ว่าบ่เห็นหน้าจักเทื่อเพิ่งสิเห็นมื้อนี้ล่ะ
ข่อยเฝ้านี่
ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
เอามื้อนี้ก็ว่าจะปากเด้อข่อยยิบๆเฮาอย่าผู้ใดเห็นว่าซั่น
เลขรถเลขรถพ่อก็ออกได้เจ็ดหนึ่ง
อืมครับผม
เด้อ
แม่ฝันเกี่ยวจะโดนอะไรบ่ได้นำ
<laughs>
โอ้ ครับผม
อ๋อครับ
เดี๋ยวจะแปดเก้าเก้าแปดเนี่ยนะ
โอ้รถงามเนาะ
ก็เก้าแปดนี่แหละมากแล้ว
อืม นี่เก้าแปด
เจ็ด
เออ
แม่น
หนึ่งก็ออกออก
ครับผม
ส่วนมากส่วนมากจะเป็นเลขเลขดังเลขตัวเก้าแปดเนาะ
อยู่บ้านนี่รถสี่ห้าคันออกทุกคันเลย
โอ้ อยู่บ้านมีรถสี่ห้าคันออกทุก
อ๋อครับ
ออกออกทุกคันเจ้าเปลี่ยนออก
คันเลย อืมขออนุญาตถ่ายทะเบียนได้เด้อครับเด้อ
ยังแต่เก้าแปดก็เก้า
ครับครับ
ครับผม
เก้าแปดก็เก้าสี่บ่ออก
นี่แหละน้องเขียนให้มื้อนั้นก็เก้าแปดเก้าเก้านี่เห็นบ่มีเลย
ครับ
ไปซื้อ
อ๋อ
ครับ
น้ำปานะ
คือว่า
ให้เขาเจ้าแล้วบัดทีนี้เพิ่นให้เงินมาเก้าร้อยแปดสิบบาท
น้องเพิ่นเขียนให้เนาะน้อง เขียนให้มื้อนั้นอยู่ข้าง
ก็เลยไป
ยานั่นเก้าแปดนะครับเนาะเก้าแปดเก้าเก้า
พอไปซื้อแล้วอัน มันบ่มันมันลงท้ายด้วยหนึ่งพันเก้าร้อยเอ้ยหนึ่งพันเก้าสิบเก้าบาท
ครับผม
ก็เลยมาซื้อๆว่าเก้าเก้าเก้าแปด
ครับ ครับผมครับครับอ่าขอบคุณหลายๆครับผมครับเดิน
อ๋อ
จ้ะ
ทางปลอดภัยครับผม
ครับ
ครับ
โอ้ยเงียบจังไดคือเป็นจังสั่นยายไปเงียบๆว่าซะ
เพิ่นเดียอยู่หรอก